เรื่องนี้เป็นเรื่องของนายรวยครับ นายรวยแต่แกไม่รวยสมชื่อ มีอาชีพทำสวนมีเมียชื่อนางไพ มีลูกชายสองลูกสาวสาม ชีวิตที่ไม่มีความรู้อะไรก็ทำให้ชีวิตทำงานที่สบายไม่ได้ ความเป็นอยู่ก็ฝืดเคืองไม่ค่อยพออยู่พอกินลูกก็หลายคน นานๆจะได้กินหมูกินไก่ ส่วนใหญ่ก็จะมีปลานี่แหละเป็นหลักเพราะว่าหาง่าย กุ้งก็หาช้อนในท้องร่องสวนก็พอกิน แต่ว่าข้าวสารที่จะกรอกหม้อนี่สิมันเปลืองมาก เพราะว่าลูกๆก็กินจุกยังกะยัดหมอนตักกันหม้อหมุนเชียว เวลาบ้านไหนมีงานก็พากันไปทั้งครอบครัว กินครบสามมื้อก็กลับ ชาวบ้านถึงจะไม่ชอบแต่ก็คิดว่าทำทาน วันอาทิตย์เนี่ยจะมีงานทอดกฐินที่วัด ก็มีชาวบ้านไปเปิดร้านหอยทอดผัดไทย ขนมต่างๆหลายอย่างให้คนกินฟรี จะนั่งกินนอนกินก็ตามใจชอบ ไอศกรีมก็มีก๋วยเตี๋ยวเป็ด บ้านนายรวยเด็กๆก็ตื่นเต้น นางไพบอกลูกว่าไปนั่งกินให้อิ่มแล้วก็สั่งชามที่สองใส่ถุงกลับบ้านด้วย ลูกชายสองคนที่โตอายุสิบสาม สิบสี่ไล่เรียกกันก็รับปากเพราะว่าเคยทำมาแล้ว ลูกสาวอีกสองคนก็ เจ็ดแปดขวบก็รู้เรื่องก็เตรียมถุงเตรียมกระเป๋าไป คนเล็กห้าขวบยังไม่รู้เรื่องที่จะทำแบบนั้นก็ไปนั่งกินกับพ่อแม่ ไปร้านโน้นร้านนี้อะไรที่มันใส่ถุงได้ นางไพกับนายรวยก็จะใส่ถุงกลับบ้าน วันนั้นก็จะได้ทั้งของหวานของคาวมาเพียบมากินมื้อเย็น วันไหนมีทอดกฐินนี่นายรวยก็จะพาลูกนั่งรถซาเล้งนั่งอัดกันไปตระเวนหาของกินแทบจะทุกวัดในอำเภอ ทำอยู่แบบนี้เรื่อยมา ถึงน่าจะเก็บพุทราในสวนขายก็ช่วยกันไม่มีลูกจ้าง ลูกชายคนโตกับคนรองไม่ได้เรียนแล้วมีแต่ลูกสาวสามคนยังเรียนอยู่ ทำสวนก็ไม่ค่อยมีกำไร ปุ๋ยยามันแพงหมดหน้าเก็บผลผลิตเงินก็หมดไม่มีใช้เหมือนเดิม ปีไหนราคาดีก็พอจะมีเหลือบ้างเล็กน้อยลูกเต้าไปเรียนก็มีแต่รองเท้าแตะเก่าๆใส่ รองเท้านักเรียนไม่มีจะใส่เหมือนกับเพื่อนเขา เสื้อเก่าของพี่ก็ให้น้อง เสื้อผ้าก็เก่ากระโปรงที่น้องคนเล็กใส่ก็ต้องใช้หนังยางผูกตรงขอบเอวเอาไว้เพราะมันหลวม เวลาเดินกลับบ้านก็หาปีนเก็บฝรั่งกินเก็บมะยมกินบ้างชีวิตเด็กๆเนี่ยไม่ทุกข์ไม่ร้อนอะไร อยู่ต่อมาก็มีโรงงานเกิดขึ้นมากมาย ทีนี้กุ้งไม่มีให้ช้อนแล้ว อ่าปลาก็ไม่ชุกชุมเหมือนแต่ก่อนน้ำก็ดำเพราะว่าโรงงานปล่อยน้ำเสียลงมาปะปนกับน้ำในคลอง น้อยโรงที่จะมีบ่อบำบัดน้ำเสีย น้ำจะรดต้นไม้ในสวนก็ไม่มี ออกลูกมาก็แคระแกรน จนนายรวยขาดทุนความเดือดร้อนนี่กระจายไปทุกหย่อมหญ้า ชาวบ้านทำมาหากินกับพืชไร่ในสวนไม่ได้ จะมีก็แต่สวนแก้วมังกรกับสวนฝรั่งที่ยังพออยู่ได้ แต่นายรวยไม่มีทุนก็เลยต้องไปสมัครเป็นยาม ส่วนนางไพก็ไปสมัครเป็นแม่บ้านในโรงงาน ความเจริญเข้ามาพร้อมกับความวอดวายของธรรมชาติ วิถีของเกษตรกรก็เปลี่ยนไปก็ต้องเลิกทำ แต่นางไพก็คิดว่าได้เงินเดือนทุกเดือนก็ดีเหมือนกันพอจะมีเงินให้ลูกไปซื้อขนมกินที่โรงเรียน แล้วก็ผ่อนตู้เย็นกับทีวีไว้ให้ลูกดู ก็เหมือนชีวิตจะมีความสุขขึ้น อยู่มาวันหนึ่งเป็นวันเสาร์ ลูกสาวคนเล็กที่เรียนอยู่อนุบาลสามก็หายไปจากบ้าน โดยไม่มีใครเห็น พี่ชายก็ไปเตะบอลกับเพื่อนพี่สาวก็ดูทีวีเพลินน้องสาวเล่นขายของอยู่ใกล้ประตูบ้าน ซึ่งเป็นบ้านที่ปลูกแบบเทพื้นติดดินเป็นบ้านชั้นเดียว กว่าพี่สาวจะรู้ว่าน้องหายไปก็เกือบเที่ยง เมื่อเรียกหาน้องไม่เจอก็ไปถามที่บ้านตากับยายว่าเจอน้องไหม ตากับยายก็ไม่เจอไม่เห็นน้องมาตากับยายก็ออกเดินตามหาไปตามเพื่อนบ้านก็ไม่มีใครได้ทันสังเกต เพราะพวกหนุ่มสาวก็เข้าโรงงานที่อายุเกินก็ทำสวนกันจะมีแต่คนแก่นะอยู่บ้าน พอตกเย็นนางไพกับนายรวยรู้เรื่องก็ตกใจมากลมแทบใส่ รีบไปบอกผู้ใหญ่บ้านก่อนช่วยกันตามหาแต่ก็ไม่เจอ ก็ไปแจ้งความตำรวจก็ช่วยหาแล้วก็ถามไถ่คนในหมู่บ้านก็ไม่มีใครเห็น ลูกชายของนายรวยสองคนก็ชักชวนเพื่อนช่วยหาน้อง เกือบสว่างก็ยังหาไม่เจอ นายรวยกับนางไพต้องขอลางานไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไร กินไม่ได้นอนไม่หลับ เช้ามืดชาวบ้านก็ช่วยกันตามหา จะว่าตกน้ำก็คงไม่ใช่เพราะเด็กว่ายน้ำเป็น แค่ตอนนี้น้ำมันดำพ่อแม่ไม่ให้ลงเล่น จนบ่ายตำรวจก็มาช่วยหาอีกครั้งก็ไปพบศพอยู่ในท่อเก่าๆ ห่างจากบ้านพอสมควร พบว่าร่างนั้นเปลือยเปล่ามีร่องรอยการข่มขืนอวัยวะฉีกขาดเลือดเกรอะกรัง ลำคอถูกบีบจนเขียวช้ำ คาดว่าเด็กคงจะถูกฆ่าตายก่อนที่จะถูกข่มขืน นางไพผู้เป็นแม่นี่ล้มทั้งยืน ก็มีชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่าเห็นขี้ยาสองคนเดินอยู่บริเวณรกร้างแถวนี้เมื่อวาน ตอนใกล้เที่ยงแต่ว่าไม่ได้สนใจ เพราะว่าสองคนนี้มันเมายามันก็เดินไปทั่ว เป็นลูกคนมีตังทั้งคู่งานการไม่ทำเรียนก็ไม่จบ พ่อแม่ปล่อยเลยตามเลยห้ามก็ไม่ฟัง เมื่อนำศพไปชันสูตรแพทย์ก็ลงความเห็นว่าขาดอากาศหายใจ ตำรวจไปรวบตัวสองวัยรุ่นได้ที่ศาลาท่าน้ำในหมู่บ้านมันนอนหลับอยู่ เมื่อถูกสอบสวนเค้นอยู่ไม่นานทั้งคู่ก็ยอมรับสารภาพ ว่าเอาลูกโป่งกับขนมห่อละสิบบาทล่อให้เด็กเดินมาหา แล้วก็หลอกว่าจะพาไปซื้อของเล่น เด็กหญิงในวัยห้าหกขวบก็หลงเชื่อเดินตาม ช่วงนั้นคนเฒ่าคนแก่ก็พากันนอนพักอยู่ในบ้าน เด็กบ้านอื่นก็จะพากันเล่นในรั้วบ้านของตัวไม่มีใครสนใจใคร เมื่อพาไปในที่รกร้างหลังโรงงานที่ท้ายหมู่บ้านก็ลงมือข่มขืน แต่ว่าเด็กร้องจึงได้บีบคอจนตายแล้วก็ผลัดกันข่มขืน พ่อแม่ผู้ต้องหารู้เรื่องก็ขอประกันตัว แต่ตำรวจคัดค้านไม่ยอมให้ประกันตัว ในงานศพเด็กน้อยนี่ไม่มีแม้แต่เงาของพ่อแม่คนทำผิด ไม่มีน้ำใจจะมาช่วยเหลือเรื่องงานศพหรือว่าชดใช้อะไร ทั้งที่มีฐานะดี เรื่องนี้ก็ขอเตือนพ่อแม่ที่มีลูกเป็นผู้หญิงครับ ให้เอาใจใส่มากกว่านี้ถึงจะหาเช้ากินค่ำก็ควรจะทำรั้วรอบขอบชิด แล้วก็ให้ลูกเล่นกันในบ้านพี่ก็ควรจะช่วยดูแลน้องอย่าทิ้งให้น้องเล่นคนเดียว แล้วก็ต้องสอนลูกว่าอย่ารับของอย่าหลงเชื่อคนแปลกหน้าอย่างเด็ดขาด การสูญเสียแบบนี้เกิดขึ้นทุกปี บางคดีก็จับคนร้ายไม่ได้ก็ต้องสูญเสียลูกอันเป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับ เพราะการกระทำของเศษมนุษย์พวกเดนคนจิตใจวิปริตผิดจากคนทั่วไป มันเป็นภัยสังคมที่ยังมีอยู่ทั่วไปครับ กบนี่เป็นลูกสาวคนเล็กของครอบครัว เธอมีพี่สาวสองคนแต่งงานกันหมดแล้ว ตัวกบเองก็แต่งงานแล้วมีสามีชื่อนายเจ๋ง นายเจ๋งนี่เป็นลูกคนจีนฐานะดี นายเจ๋งก็ค้าขายพวกหมึกแห้งกุ้งแห้ง ก็มีฐานะดีตามตระกูล ส่วนกบก็มาขายของทุกวัน กบมีลูกสองคนชื่อจุ๋มกับแจง คนโตชื่อจุ๋มนิสัยดีขยันเรียนไม่ค่อยพูด แต่ว่ากบผู้เป็นแม่นี่ไม่ค่อยรักเท่าไหร่ จุ๋มนี่หน้าเหมือนปู่ตาตีไม่ค่อยน่ารัก ส่วนแจงคนน้องนั้นน่ารักดูดีกว่าจุ๋มพ่อแม่รักมากเอาใจทุกอย่าง แต่ว่าแม่ของกบซึ่งเป็นยายของจุ๋มกับแจง แกรักจุ๋มมากเพราะว่าจุ๋มนิสัยดี กบนั้นฝากแม่เลี้ยงลูกให้ แม่น่ะเป็นม่ายมาหลายปี พ่อกบถูกนักเลงแทงตาย แรกๆแม่ก็รักแจง แต่พอแจงพูดเก่ง ยายสอนอะไรก็ไม่ฟัง เวลาที่ยายดุแจง ถ้ากบได้ยินกบก็จะว่ายายทันทีแม่จะดุอะไรหลานนักหนาสมควรแล้วล่ะที่มันไม่ชอบยาย กบว่าอย่างนั้นเฮ้ยนางกบเอ็งพูดแบบนี้ได้ยังไง นางแจงมันดื้อมันก็ต้องดุบ้าง เช้าก็ตื่นยาก กว่าจะจับมันแต่งตัวได้กูเหนื่อยนะ ยายว่าอย่างนั้น ถ้าแม่เหนื่อยก็ไม่ต้องดูอ่ะเดี๋ยวฉันจะจ้างคนมาดูเองเงินเดือนแม่ก็ลดไปด้วยครึ่งหนึ่ง เออก็แล้วแต่เอ็งนี่ อยู่มาจนจุ๋มเรียนจบปริญญาตรีจุ๋มก็ได้ทำงานแล้วแต่ก็ยังเรียนต่อโท ช่วงนี้แจงก็อยู่ม ห้าแจงก็ทำตัวเหลวแหลกออกเที่ยวทุกเย็น ยายก็บอกกบว่าให้คอยดูลูกเวลาที่กบหลับในแจงจะขี่รถเครื่องออกจากบ้านกลับมาก็เที่ยงคืนตีหนึ่ง กบกับเจ๋งขายของตั้งแต่ตีสี่ปิดร้านสองทุ่มถึงบ้านก็อาบน้ำนอน ข้าวกินมาจากตลาดแล้ว ที่บ้านก็จะมีลูกจ้างคอยหุงหาให้จุ๋มกับแจง แล้วก็ยายอ่า ซักผ้าทำงานบ้านให้กบ เมื่อกบกับเจ๋งรู้เรื่องว่าแจงหนีเที่ยวก็ไม่สบายใจ ก็เรียกแจงมาถามว่าหนีเที่ยวทำไมดึกดึกดื่นดื่นเป็นผู้หญิงยิงเรือนี่มันไม่ดีพ่อแม่ทำงานไม่มีเวลาดูนะ แจงก็บอกว่า เนี่ยคงจะเป็นอีแก่ปากมัมมันฟ้องอ่ะ เจ๋งก็ตกใจ ทำไมพูดกับยายแบบนั้นน่ะฮะแจงก็มันจริงนี่พ่อเสือกไปซะทุกเรื่องเชียว กบก็บอกว่าเอาเถอะแจงยายเขาก็หวังดีนะ แจงนะรีบไปที่บ้านยายที่ชายคาแทบจะติดกันทุบประตูเสียงดังเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเปิดประตูสิแกกูจะมีดฟันปากสักแผลหนึ่ง ยายแม่ของกบก็เปิดประตูออกมามึงเป็นอะไรนะอีแจง มึงแก่แล้วนะหัดสงบปากสงบคำซะมั่ง อีแจงมึงไม่เคารพกูเลยเหรอ มึงมันเลวเหลือเกินเนี่ยกูเป็นยายมึงนำมาขึ้นมึงขึ้นกูก็ยายได้ไงอีกบมึงสอนลูกมึงยังไงอ่ะนายเจ๋งก็เลยตบแจงไปทีหนึ่งพี่เจ๋งพี่ตบลูกทำไมอ่ะแม่ก็เหมือนกันอ่ะลำเอียงรักแต่นางจุ๋มที่กระแจงเนี่ยแม่ดุมันมาตลอดเจ๋งก็บอกว่าพอเธอกบนี่อย่าให้ท้ายลูกนักเลย แล้วแจงก็เลิกเที่ยว ตั้งใจเรียนซะมั่ง ดูพี่จุ๋มเขาสิเขาได้ดิบได้ดีหัดเอาอย่างเขาบ้าง แจงก็ร้องไห้เกาะแขนแม่เอาไว้มันก็เรื่องของพี่จุ๋มอ่ะ หน้าตัวเองอ่ะยังกระเต้าหู้ มันก็ต้องขยันเรียนไม่มีใครเอาทำพันหรอกแล้วหนูก็ไม่เรียนแล้วเรียนไม่รู้เรื่อง แจงว่าอย่างนั้นกบก็ตกใจที่ได้ยินลูกพูดแบบนั้นไม่ได้นะลูก ไม่หนูไม่เรียนถ้าบังคับมากๆหนูจะหนีไปไม่กลับมาบ้านอีก นายเจ๋งผู้เป็นพ่อก็อึ้งไม่กล้าพูดอะไรเพราะกลัวใจลูกว่าจะหนีจริงๆกบก็บอกลูกบอกไม่เรียนก็ไม่เรียนแต่ว่าอยู่บ้านให้แม่เห็นหน้าก็พอแล้วนะเออคนสวยของแม่ยายก็บอกมึงก็เป็นซะแบบนี้ลูกมันถึงได้เป็นแบบนี้ นี่พอแต่แม่อย่าพูดอะไรอีกเลยไปนอนเถอะ ลูกฉันหายไปจริงๆนะฉันคงทนไม่ได้อะ อยู่ต่อมานี่กบก็เกิดเป็นไข้ก็เลยไม่ได้ไปขายของให้ลูกจ้างไปแทน กบหิวข้าวก็ร้องเรียกแจงให้ไปซื้อข้าวที่ร้านมานะเป็นร้านตามสั่งเพราะว่าไม่มีคนหุงข้าวจุ๋มก็ไปทำงานแต่เช้าก็หุงข้าวต้มกุ้ยไว้มีปลากรอบกับไข่เค็มหมูหยองเอาไว้บนโต๊ะแต่ว่าไม่กล้าเรียกแม่แต่เช้าคิดว่าแม่เดินออกมาที่ครัวก็คงจะเห็น แต่ว่ากบลุกไม่ขึ้นกะว่าจุ๋มกลับจากทำงานจะให้พาไปหาหมอ เสียงของกบดังไปถึงบ้านยาย ยายก็รีบเดินมาเรียกกบว่าเปิดประตูทีเดี๋ยวแม่จะเอาข้าวมาให้อ่าแม่ซื้อข้าวผัดมาเผื่อแล้วยายว่าอย่างนั้น ฉันลุกไม่ไหวอ่ะแม่ใครมันลงกลอนข้างในไว้อ่ะ จุ๋มมันออกไปมันก็ล็อก เออแม่ไขกุญแจเข้ามาไม่ได้เหรอก็เออที่กูเข้าไม่ได้ กบก็เรียกแจงอีกครั้งหนึ่งอ่าให้เปิดประตูให้ยายเข้าหน่อยแจงก็ออกจากห้องอย่างอารมณ์เสียเปิดประตูอย่างแรง หุ้ยวุ่นวายจริงเว้ยคนจะนอนอุตส่าห์ลงกลอนไม่ให้ใครมากวนก็ยังไม่วายคนยิ่งเมาค้างอยู่ นี่อีแจงเนี่ยมึงริกินเหล้าเหรอ ฮะกบอยู่ในห้องก็ได้ยินก็ตกใจเหมือนกันยายไปหยิบจานกับช้อนจะใส่ข้าวให้กบกินก็เห็นมีหม้อข้าวชามข้าววางอยู่บนโต๊ะก็เปิดฝาชีดูก็เห็นว่ามีของที่จะกินกับข้าวต้มในหม้อก็มีข้าวต้มที่ยังอุ่นๆอยู่ ก็น้ำตาซึมทีเดียว โถจุ๋มคนดีของยายอุตส่าห์หุงข้าวต้มไว้ให้แม่ เออ ยายก็บอกกบว่าจุ๋มน่ะเตรียมข้าวให้แล้วจะกินข้าวผัดหรือว่าข้าวต้มล่ะ เออนี่จุ๋มมันหุงข้าวไว้เหรอแม่ เออยังดีนะที่มันยังคิดถึงว่าฉันไม่สบาย เมื่อคืนมันบอกจะหยุดงานคอยดูฉันแต่ฉันก็หวังว่าแจงมันอยู่บ้านมันคงจะช่วยดูฉันได้เชอะมันคงจะดูหรอกนะ เปิดประตูทิ้ง <laughs> ที่กูรู้ท่าหลบไปก่อนนะไม่งั้นประตูกระแทกนางหงายดังหักแน่ <laughs> หัวมันเงียบเป็นกระเซิงเชียว มึงต้องสั่งสอนมันมั่งนะริกินเหล้าน่ะตัวกูน่ะไม่กล้าสอนมันหรอกไม่อยากจะสร้างบาปให้มันสอนมันเดี๋ยวมันก็ด่ากูอีกนรกจะกินกระบาลมัน ตกเย็นจุ๋มก็รีบมาดูแม่จะพาแม่ไปหาหมอก็เรียกแจงให้มาช่วยหยิบกระเป๋าให้แม่ จุ๋มจะประคองเองแจงมาช่วยหยิบของไปส่งที่รถหน่อยสิแม่เขาเดินไม่ไหวมาช่วยพี่หน่อย ไม่เอาหรอกเดี๋ยวติดไข้ซวยกันพอดี คืนนี้มีนัดกับแฟนกับเพื่อน พี่จุ๋มก็เดินสองรอบก็ได้นี่นี่คือคำพูดของสุดที่รักของแม่กบ เมื่อกบเริ่มหายก็มาเคาะประตูเรียกแจงที่สิบโมงยังไม่ตื่นออกจากห้อง อะไรกันนี่กันแม่ คนจะนอนก็เรียกอยู่นั่นแหละ เมื่อคืนทำไมกลับดึกจังอ่ะหนูก็กลับแบบนี้ทุกวันน่ะวันเกิดแฟนหนูก็ฉลองกันดึกหน่อย อ้าว นี่แจงมีแฟนแล้วเหรอ คบกันก็อย่านอกลู่นอกทางนะลูกรักจริงก็ให้เขามาสู่มาขอ เอ้ยเขาไม่มีเงินมาขอหรอกบ้านเขาไม่ได้ร่ำรวยแบบบ้านเรานี่หนูชอบที่เขาหล่อก็แค่นั้นเนี่ย ความรักมันกินไม่ได้นะลูก แจงก็หน้าตาดีหาที่มันคู่ควรกับเราหน่อยไม่ดีละลูกเกิดพลาดท่าเสียทีเขาขึ้นมาท้องโตนี่มันจะอายเขาฮะ แม่ นี่มันสมัยไหนแล้วยาคุมหนูก็ฉีดถ้าไม่กินยาไม่ฉีดยาถุงยางก็มีใครจะปล่อยท้องอะแม่ ฮะ นี่มีอะไรกันแล้วเหรอ ทำไมทำตัวแบบนี้อะลูกจะตกใจอะไรอะแม่เดี๋ยวเบื่อหนูก็เลิกเองแฮะกบก็เลยหมดคำจะพูดกับลูกได้แต่น้ำตาคลอมานั่งเครียดอยู่หน้าบ้านตายแล้วนี่ถ้าพ่อมันรู้นี่จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย กลางดึกวันหนึ่งปรากฏว่านางแจงปาแก้วแตกกระจาย แจงทะเลาะกับใครคนหนึ่งทางโทรศัพท์ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งจุ๋มรวมทั้งลูกจ้างรีบออกมาดูมีอะไรกันเหรอลูกฮะแจง ก็ไอ้ต๋องไอ้เลวอีมันบอกเลิกหนู เลิกก็ช่างมันสิลูกเขาจนพอเราไม่ใช่เหรอจะไปใยดีมันทำไมอ่ะมันไม่ใช่คนนั้นหรอกไอ้คนนั้นน่ะหนูเลิกไปแล้วไปเป็นเดือนแล้ว คนนี้มันรวยกว่าเรามันได้หนูแล้วมันก็บอกเลิกแจงร้องไห้หน้าตาแดง ลูกจ้างก็เก็บกวาดเศษแก้วเจ๋งผู้เป็นพ่อก็บอกว่านี่นางแจง แกเลวได้ขนาดนี้เชียวหรือนี่ ทำไมเลวผิดพ่อผิดแม่ขนาดนี้ไปทอดกายให้ผู้ชายเขาง่ายๆได้ยังไงในเจ๋งพูดพร้อมกับกระชากแจงมาตบแล้วก็ออกปากไล่แกออกจากบ้านนี้ไปเลยนะ ไปอยู่ที่ไหนก็ไปอ่า ตั้งแต่เล็กจนโตมาก็เหมือนมีไฟอยู่ในบ้านพ่อแม่นี่ร้อนอกร้อนใจเหมือนไฟเผาสุมอยู่ในหน้าอกทุกคืน นอนหลับหลับตื่นตื่นคอยฟังเสียงรถว่าเมื่อไหร่นะลูกจะกลับมา พ่อแม่สร้างทุกอย่างแต่แกทำลายศักดิ์ศรีพ่อแม่จนยับเยินเรียนก็ไม่เรียนกลดาปู่ย่าตายายเถียงพ่อเถียงแม่ เป็นเด็กเสเพลมาตลอด พี่พี่อะไรลูกเลยยังไงมันก็ลูกเรานะพี่ก็ให้ท้ายมันอยู่แบบนี้มันถึงได้เลวได้ขนาดนี้ ให้มันไปแต่ตัวนะสมบัติสักชิ้นก็อย่าให้มันไปรถนี่ห้ามเอาไปนะ แจงปามือถือทิ้งร้องกรีดกรีดแล้วเข้าห้องปิดประตู ทุกคนก็มีแต่ความทุกข์ใจ แจงเก็บตัวอยู่แต่ในห้องพ่อไปขายของแล้วแจงถึงได้ออกมากินข้าว ระยะนี้ กบผู้เป็นแม่นี่ขออยู่บ้านเพราะเป็นห่วงลูก ให้ผัวไปขายของกับลูกจ้าง กบทำงานบ้านเอง เกือบเดือนแจงก็ดูซูบซีดไปไม่สบายบ่อยมีตุ่มมีผื่นขึ้นตามตัว ต่อมน้ำเหลืองโตตรงโน้นตรงนี้เจ๋งผู้เป็นพ่อก็เลยปิดร้านพาแจงไปหาหมอที่กรุงเทพ หัวอกพ่อนี่ยังไงก็รักลูก เมื่อมาโรงพยาบาลชื่อดังผลตรวจก็เหมือนที่โรงพยาบาลใกล้บ้านก็คือ เป็นโรคเอดส์ กบนั้นร้องไห้เสียใจกอดลูกไว้แน่น หมอบอกว่ามียาต้านเชื้อถ้าเชื้อไม่ขึ้นสมองหรือว่าลงปอดก็จะอยู่ได้อีกนานให้ทำใจให้ดีอย่าเพิ่งกังวลไปนัก แต่แล้วความโชคร้ายก็มาถึงแจงแจงเป็นวัณโรคซ้อนเอดส์มันลงปอด แจงไอหนักต้องนอนโรงพยาบาล ยายเห็นแจงในสภาพที่ผอมดำเนื้อตัวเป็นแผลก็อดสงสารไม่ได้ จุ๋มก็มาเฝ้าน้องทุกคืน ระยะนี้ทั้งพ่อทั้งแม่ไม่มีกำลังใจขายของ ก็เลยให้พี่สาวกับพี่เขยไปขายแทน แบ่งกำไรคนละครึ่งเพราะว่าพี่สาวนี่มีลูกหลายคนจนมานาน ตอนนี้ก็มีหลานแล้วพี่สาวกับพี่เขยก็ดีใจมาก วาระสุดท้ายของแจงมาถึงแจงอาเจียนเป็นเลือด แจงยกมือไหว้ยายไหว้พ่อไหว้แม่และพี่สาวทุกๆคน บอกให้อโหสิกรรมขอให้อภัยให้แจงยายก็บอกว่าขอให้แจงนึกถึงคุณพระคุณเจ้าไว้แล้วแจงก็จากไปอย่างสงบนี่แหละครับคือผลตอบแทนของคนที่ดื้อรั้น ไม่เชื่อฟังคำพ่อคำแม่ หรือแม้กระทั่งยายที่เลี้ยงมาตั้งแต่แบบเบาะ ไม่มีใครลงเอยด้วยความสุขหรอกครับมีแต่ดิ่งลงนรกทุกคนถ้าหากว่าไม่รีบกลับตัวกลับใจซะแต่วันนี้ครับเวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ